สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราได้รับจดหมายจาก Google AdSense แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนคือเราอะ เปิดช่อง YouTube มาได้ คือจริงๆอะเปิดมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาทำอะช่วง ประมาณเดือนเมษาของปี 2020 นะคะทุกคน คือเราก็เริ่มทำมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ก็คือช่องของคุณสตาร์วินนั่นเองค่ะ คือช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่โควิดระบาดรอบแรกนะคะทุกคนก็คือเราอะปิดเทอมอยู่ใช่ไหมแล้วมันเป็นโควิดก็เลยต้องแบบไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่ากลัวใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรทำก็นี่เลย ดู YouTube ค่ะทุกคน เข้าดู YouTube แบบว่าดูบ่อยมาก แบบเข้าไปดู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 ทุกอย่างเลย แล้วก็ไปดูช่องของคุณสตาร์วิน จริงๆอ่ะก็เป็นแฟนคลับของพี่เขามานานแล้ว ตั้งแต่แบบ ที่พี่เขายังไม่เปิดช่องแล้วพี่เขา ทำอยู่กับพี่เก๋ไก่ใช่ไหม นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็ติดตามพี่เขามานานแล้ว เราก็เลยแบบเข้าไปดูแล้วก็แบบ อยากจะบอกว่าช่วงนั้นอะถึงกับบ้าคลั่งมากเลยค่ะทุกคนคือแบบ มันดูแล้วแบบเหมือนแบบยังไงล่ะติดอะค่ะทุกคนคือมันไม่มีอะไรทำใช่ไหมมันก็ดูต่อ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 ไปเราแบบ ไปหาคลิปเก่าๆดูที่เราเคยดูแล้ว แล้วก็ไปดูซ้ำด้วยนะคะทุกคน ก็งงตัวเองเหมือนกันนะแบบเหมือนคนบ้าเลยทุกคนก็ดูไปเรื่อยๆแบบ คือบ้าคลั่งมากตอนนั้นอะแบบคลั่งคุณสตาร์วินหนักมากแบบ คือแบบใน IG ก็จะต้องไปดู story ดูรูปภาพอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยเป็นที่มาของ ช่องของเรานะคะ เราก็เลยมาทำช่องอย่างจริงจังนะคะทุกคน พอเราเริ่มทำอะจริงจังคลิปแรกก็จะเป็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นคลิปทำอาหารค่ะทุกคนคือตอนแรกอะ เราเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าแสดงออกเลย แบบไม่กล้าพูดต่อหน้ากล้องเลยแบบเหมือนแบบ <laughs> ถ้าสมมติเราพูดต่อหน้ากล้องใช่ไหมเหมือนเราคุยอยู่คนเดียวอะค่ะทุกคนแล้วแบบเหมือนคนบ้าใช่ไหม ก็เลยแบบลองทำดูไหมก็เลยตัดสินใจนะคะ ไปซื้ออุปกรณ์มาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตั้งกล้องตั้งโทรศัพท์นะคะถ่ายแล้วก็ตอนนั้นมันก็จะเป็นตอนกลางคืนด้วยนะคะ กล้องมันก็เลยจะแบบไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแสงมันไม่พอ แล้วก็เลยลองทำดูแล้วก็ลองพูดพูดพูดไปตามธรรมชาติของเราอะค่ะทุกคนก็โอเค พอมันออกมาก็ตัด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 ปุ๊บเสร็จ แล้วก็คุยกับเพื่อนเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ แบบก็คุยกันเรื่อยๆใช่ไหมก็เลยให้เพื่อนดูช่วยดูเพื่อนก็บอกว่า นี่ไม่ได้เขียนสคริปต์ใช่ไหมอะไรแบบนี้ ก็เราก็บอกว่าไม่ได้เขียนเลย มันก็ดีนะ ดูเป็นธรรมชาติดี ไม่ได้ดูแบบเก่งๆอะไรแบบนี้ แล้วก็อ๋อโอเค แล้วก็เริ่มแบบรู้สึกดีแล้ว ก็เลยเริ่มทำคลิปใหม่ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นช่วงแรกๆนะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของ การทำช่อง YouTube ของเรานะคะ จากนั้นมาแล้วก็ คือตอนแรกอะเราไม่รู้เลยว่าเราอะถนัดอะไรหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะทำอันนี้ไปจะมีคนดูไหม ตอนแรกเราก็กะจะแบบทำแบบกับข้าวทำอาหารอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนอื่นบ้างถ้าเราทำกับข้าวอะคนดูของเราอาจจะเป็นใคร หรือจะเป็นแม่บ้านหรือเปล่า แบบเป็นแบบผู้ที่แบบว่ายังไง รุ่นแม่อะไรแบบเนี้ย ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แล้วก็ เราจะมีคนดูไหม ถ้าเราทำกับข้าวอะส่วนมากคนดูส่วนมากก็จะเป็นผู้ใหญ่ แล้วเด็ก แล้วแบบเด็กล่ะวัยรุ่นล่ะเขาจะสนใจช่องของเราหรือเปล่า กังวลมากว่าจะทำยังไงดีนู่นนี่นั่น คือต้องบอกก่อนค่ะ จุดเริ่มแรกที่เราไปทำ YouTube ใช่ไหม เราก็ไปศึกษาหาข้อมูลหลายๆ อย่างใน YouTube ทั้งใน Google ใน YouTube เนี่ย บางคนเขาก็จะบอกว่าถ้าอยากให้ช่องดังอ่ะ เราต้องตัดสินใจนะ ว่าจะทำ คลิปไปในแนวทางไหน จะทำเกี่ยวกับอะไร ให้แบบเน้นทางเดียวอะไรแบบนี้ แล้วก็ ตอนนั้นก็เริ่มคิดละ จะทำอะไรดี ซึ่งก็กังวลไป แล้วพอไปเจอหนังสือของพี่เก๋ใช่ไหม เราก็เลยไปซื้อมาอ่าน พอเราไปซื้อมาอ่านอะคือในเนื้อหานั้นอะก็จะอธิบายหมดเลย แบบจะบอกประสบการณ์นู่นนี่นั่นหมดเลย แล้วเราก็มีประโยคนึงที่แบบบอกว่าพี่เขาอะบอกว่าพี่เขาจะพูดประจำเลยนะ ทั้งในช่อง YouTube ของพี่เขา แล้วก็ในหนังสือก็มีด้วยนะคะทุกคน โอ๊ย <laughs> พัดลมพัดผม ค่ะ พี่เขาจะบอกว่าตอนแรกอะเราไม่ต้องแบบไปฟิกนะว่าเราจะต้องทำเกี่ยวกับอะไร ต้องทำอย่างนี้อย่างเดียว คือแบบว่าช่วงแรกๆอะเราจะไม่รู้ว่าคนอะสนใจช่องเรา เกี่ยวกับอะไรแบบว่ายังไงล่ะ คือช่วงแรกๆอะเราจะไม่รู้ใช่ไหมว่าคนเขาจะสนใจอะไรเกี่ยวกับช่องเรา ให้เราอะทำ คลิปอะไรก็ได้ที่เราอยากทำอะ ทำทำทำแล้วก็อัพลงไปเลย พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็อัพอัพอัพลงไปเลย พอเราอัพคลิปทุกอย่างที่เราต้องการที่เราแบบจะทำนะคะ เราก็จะได้รู้เองว่าแบบ กระแสตอบรับจากคลิปไหนมากกว่ากัน คนสนใจอะไรมากกว่ากันนะคะ เราอะก็เลยทำทุกคลิปเลยที่เราอยากทำอะค่ะทุกคนแบบคลิปแบบเป็น vlog บ้าง แบบนั่งอธิบายนู่นนี่นั่นบ้างอะไรแบบเนี้ย เราทำหมดเลย แล้วก็มีวันหนึ่งเราก็ลองไปทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่ดังมากๆในช่องเรานะคะ นี่คลิปนี้นะคะทุกคนก็คือแบบเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ ibis Paint นะคะทุกคนแอป ibis Paint อ่ะก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการวาดรูปทำกราฟิกต่างๆนะคะ ตอนแรกเราก็ทำลงไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าแบบกระแสตอบรับมันจะแบบดีไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างที่พี่เขาบอกนะคะแบบเราคิดอะไรได้เราก็ทำลงไปเลยก็ลองทำดูอะไรแบบนี้เราก็เลยทำดูจริงๆอ่ะมันไม่ได้ดังตั้งแต่ครั้งแรกนะคะทุกคนคือมันจะไม่มีคนดูเยอะขนาดนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ทำคลิปอื่นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะทุกคนก็จะมีคลิปอื่นไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี ibis Paint บ้างคลิป vlog บ้างทำอาหารนู่นนี่นั่นรีวิวบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆทำทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง คลิปที่เราลงคลิปแรกอะสอนทำตารางใช่ไหม เฮ้ยยอดวิวแบบดูแบบเป็นพันเริ่มถึงพันแล้วแล้วก็แบบเอ๊ะเอะใจแล้วเฮ้ยหรือว่าแบบคนจะชอบคลิปนี้ของเราหรือเราจะทำแบบคลิปเกี่ยวกับ ibis Paint ต่ออะไรแบบนี้แล้วก็ลองปล่อยดูคือแบบเราอะพอเราอัพคลิปเสร็จใช่ไหมเราก็จะแชร์ลิงก์อะไปที่ Facebook แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูมาจาก Facebook หรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าแบบคลิปอื่นเราก็แชร์เหมือนกันมันก็ไม่ได้มีคนดูเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน พอคลิปนี้ลงปุ๊บมันก็จะมีคนดูเยอะมากแล้วก็ผ่านไปสักพักนึงอ้าวเป็นหมื่นถึงหมื่นแล้วค่ะทุกคนยอดวิวถึงหมื่นแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกดีใจมากแบบตอนแรกอะเราทำแล้วก็ทำแบบไม่ได้ทำบ่อยๆนะคะทุกคนไม่ได้อัพคลิปบ่อยเลยแล้วก็นานๆอัพทีแบบเป็นเดือนเลยค่ะทุกคนคือเรากลับมาดูอีกทียอดวิวมันก็แบบพุ่งเลยอะแล้วก็โอเคงั้นก็ทำต่อ แล้วก็เลยทำสมัครเราก็จะทำเกี่ยวกับ ibis Paint ต่อนะคะทุกคนแล้วก็จะมีแบบคลิปอื่นๆบ้างแบบส่วนมากก็จะเป็นแบบ ibis Paint นะคะ นี่ก็จะเป็นสอนคลิปล่าสุดก็จะเป็น ibis Paint เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะก็จะประมาณนี้นะคะคือเราก็จะอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนอยากทำนะคะทุกคนก็ลองทำเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนดูไหมหรือไม่มีคนดูไหมถ้าเราชอบอ่ะคือเราลองทำไปเลยค่ะทุกคน คือมันจะมีผลดีมาก ดีกว่าเราไม่ลองทำนะคะ ซึ่งเราก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็คือเราอะช่วงปี 2020อะเราทำแบบทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรแบบนี้ไหมนานๆเราจะอัพคลิปทีนึงแล้วทีนี้การที่เราจะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ใช่ไหมเราก็ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป และต้องมีชั่วโมงในการรับชมคือ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมคือตอนแรกก็กังวลว่าเราจะถึงไหมนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบพยายามทำทุกอย่างเลยค่ะทุกคนเพื่อให้มีคนมาติดตามช่องของเรานะคะคือเราอะไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยใช่ไหมเริ่มจากศูนย์เลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีพื้นฐานคนรู้จักอะไรเลยนะคะ คือแบบไม่ได้เป็นแบบบุคคลที่โดดเด่นอะ นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็กังวลอยู่ว่าเราจะถึงไหม แล้วแบบเราก็ไปเห็นช่องคนอื่นใช่ไหมที่เขาทำแล้วยอดซับของเขาค่ะทุกคน มันก็แบบใกล้จะถึงพันแล้วนู่นนี่นั่น ในใจก็คิดว่าโห ถ้าของเราแบบถึงพันนะ เราคงจะดีใจมากเลยอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ช่วงหลังๆมาก็เลยไม่คิดมากละ ก็เริ่มทำไปเลย ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว ผู้ติดตามอ่ะ ก็จะมาจากคลิปที่เราทำ IB Paint ซะส่วนใหญ่นะคะทุกคน ก็มีคนเข้ามาดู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 เยอะมาก แล้วผู้ติดตามอ่ะก็ค่อยๆแบบค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคน คือจะมีคนมาติดตามเอง เราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าแบบเราก็เหมือนแบบปลงแล้วค่ะทุกคน คือแบบ เราปล่อยดีกว่า แบบ มันจะมีคนติดตามไหมก็ปล่อยมันไปดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำผลงานของเราดูอะไรแบบนี้ แล้วแบบผู้ติดตามมันก็ขึ้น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 ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไปถึง 1,000 คนค่ะทุกคน คือแบบตอนที่ถึง 1,000 อ่ะ เราก็ดีใจมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วคนดูอ่ะ มันก็จะดูของเราเรื่อยๆใช่ไหม คลิปของเราเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็จะมีคนแบบกดค้นหา แล้วก็จะมีแบบคนมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่น แบบก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะทุกคน แล้วก็ทำต่อ แล้วก็มันจะมีคลิปที่แบบทุกคนแบบให้เราทำคลิปนู้นคลิปนี้ แล้วก็จะพยายามทำตามที่ทุกคนบอกนะคะ แต่ว่าคือบางอย่างอะเรายังทำไม่เป็น แล้วก็จะเลยไม่ได้ ทำคลิปลงให้นะคะ แล้วเราอะครบ 1,000 คนช่วงเดือนกรกฎาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ นี่นะคะทุกคน เห็นหรือเปล่า นี่แสงสะท้อน อันนี้เป็น ที่เราอะแคปลง IG Story
จากรูปภาพที่เราแคปไว้นะคะ ก็จะเห็นว่า เราครบ 1,000 Subscribe เมื่อวันที่ 6 เดือนมิถุนายนนะคะ ทุกคนก็คือวันที่ 6 เดือน 6 นั่นเองนะคะ ส่วนชั่วโมงการรับชมของเรานะคะ ยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ยังได้ 3,239 ชั่วโมงอยู่นะคะทุกคน
ต่อมาก็ประมาณช่วงวันที่ 10 ก็ ครบ 4,000 ชั่วโมงพอดีค่ะ นี่ ก็เราก็เข้าไปเช็คที่หลังบ้านของ YouTube นะคะ ก็คือ YouTube Studio นั่นเองนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูล ให้เรานะคะว่านี่ ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วสามารถสร้างรายได้ได้แล้วอะไรแบบนี้เราสามารถเข้าร่วมสร้างรายได้ได้แล้ว ก็รอเราก็พอมันครบแล้วใช่ไหมเราก็ เข้าไปสมัครสร้างรายได้ตามที่เขาส่งเมลมานะคะทุกคน จากที่เราสมัครอ่ะนี่เราก็ได้รับเมลจาก YouTube นะคะ จริงๆอ่ะเราสมัครไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม เพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วก็เลย วันที่ 12 เดือนกรกฎานะคะ ก็มีเมลจาก YouTube นะคะ ส่งเข้ามาเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็ได้นะคะ คือ เมลอ่ะส่งเข้ามาวันที่ 12 บอกว่าสวัสดีค่ะ ช่องของคุณมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน และมีเวลาในการรับชมวิดีโอสาธารณะมากกว่า 4,000 ชั่วโมง ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา ก็คือ YouTube อ่ะมันจะนับชั่วโมงในการรับชมอ่ะ 1 ปีล่าสุดนะคะทุกคน จริงๆอ่ะเรามันเกิน 4,000 ชั่วโมงมานานแล้ว แต่ว่ามันเป็นของปี 2020 ใช่ไหม มันก็คือมันยังไม่ถึง มันจะนับเป็น 1 ปีนะคะทุกคน อันไหนที่เกิน 1 ปีอ่ะ ก็คือชั่วโมงการรับชมอาจจะไม่นับให้เรา เราก็เลยรอจนครบ 4,000 ชั่วโมงในช่วงเวลา 12 เดือนนะคะ คุณสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือฟังข้อมูลเพิ่มเติมจาก ช่อง YouTube ต่างๆได้นะคะ วันที่ 12 มันส่งมาใช่ไหม แล้วก็จริงๆอ่ะเราสมัครสร้างรายได้ไปก่อนที่เมลมันจะส่งมาแล้ว เพราะว่ามันครบวันที่ 10 ใช่ไหม เราก็สมัครไปเลยวันนั้นแหละ แล้วก็สมัครสร้างรายได้วันนั้นเลย แล้วก็มีเมลเข้ามา เมลจาก YouTube นะคะทุกคน เขาก็ส่งมาว่ายินดีด้วย คุณได้รับอนุมัติให้เข้าร่วม โปรแกรม Partner YouTube แล้ว ก็คือเราอะผ่านกฎ YouTube สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะทุกคน ก็คือสมัครสร้างรายได้ผ่านแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเริ่มพอผ่านตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เริ่มไปกรอกข้อมูลและกรอกข้อมูล เกี่ยวกับที่อยู่ของเราอะไรแบบเนี้ย ที่จะให้เขาส่งไอ้นี่มาให้เรา นี่จดหมายนี่จดหมายพินมาให้เรานะคะ แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมใน ช่อง YouTube ของเรานะคะ แล้วก็ไปสมัครGoogle AdSense นะคะทุกคน คือ Google AdSense นะคะ เราอะสามารถสมัครได้แค่ เมลเดียวนะคะ ก็คือเราสามารถสมัครได้แค่เมลเดียว เรามีได้แค่1บัญชีอะค่ะทุกคนพูดง่ายๆ เราจะมีซ้ำไม่ได้นะคะ ถ้ามีซ้ำก็คือผิดกฎของเขานะคะ แล้วพอเราสมัครเสร็จปุ๊บ เราก็กรอกข้อมูลไปที่อยู่ ตามนั้นเลยค่ะทุกคน เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในช่อง YouTube นะคะ ก็จะมี YouTube หลายๆท่านนะคะ ที่ออกมาอธิบายพูดที่มันเข้าใจง่ายๆนะคะทุกคน สำหรับเราแล้วก็โอเค ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็พอเราได้จดหมายนี้มาปุ๊บนะคะ เราอ่ะ คือ YouTube มันส่ง เมลมาให้เราวันที่ 30 กรกฎาคมว่า ฉันจะส่งจดหมายเนี้ยไปถึงคุณนะ แต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ ไม่ได้ดูเมลนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเหมือนเมลมันแบบ อ๋อ เมลมันเข้ามาแล้วก็ไปอ่านย้อนหลัง แล้วก็ อ๋อ มันส่งมานี่ว่าวันนี้ ตอนแรกอะเราไม่รู้ มันส่งเมลมาวันที่ 30 ปุ๊บ แล้ววันที่ 31 เดือนกรกฎาคม มันก็ส่งจดหมายมาให้เรา คือส่งทางไปรษณีย์นะคะทุกคน แล้วก็ ประมาณวันที่ 11 หรือเท่าไหร่นะ คือ เราอะไม่รู้ว่าเราได้รับจดหมาย เพราะว่าจดหมายเราใช้ที่อยู่ที่เป็นบ้านเราแล้ว ไปรษณีย์ไปส่งที่บ้าน พอดี ยายอยู่บ้านพอดีนะคะทุกคน ถ้ายายไม่อยู่ไม่มีใครรับนะเนี่ย แล้วยายก็โทรมาบอกว่าเนี่ย มึงได้ไปทำอะไรไว้อะไรแบบนี้ก็แบบตามแบบ สไตล์แบบคนเฒ่าคนแก่นะคะทุกคนก็แบบโทรมาถามว่าเนี่ยได้ไปทำบัญชีอะไรไว้มีจดหมายมานะอะไรแบบเนี้ยมึงเปิดบัญชีอะไรอะไรแบบนี้แล้วก็เฮ้ยอะไรวะหรือว่าตอนแรกอะเราคิดว่าเป็นไอ้นั่น เราอะเป็นสมาชิกขับการ์ดของโลตัสใช่ไหมมันก็จะมี ไอ้นั่นอะ บัตรที่มันเป็น คูปองอะคูปองลดราคาของโลตัสอะเขาก็จะชอบแบบส่งมาที่บ้านใช่ไหมตอนแรกอะเราก็นึกว่าไอ้นั่นแล้วก็ เราไม่คิดว่าจะเป็นจดหมายอันนี้นะคะทุกคนเราไม่คิดว่าจะเป็นจดหมายอันนี้แล้วก็ สงสัยเป็นของโลตัสมั้งก็เลยแบบนี้แล้วก็ยายก็เลยโทรว่างั้นให้น้อง ถ่ายรูปแล้วส่งให้ดูไหมอะไรแบบนี้ก็โอเคงั้นก็โอเคถ่ายมาแล้วน้องถ่ายมาก็คือแบบเป็นจดหมายแผ่นนี้นะคะทุกคน นี่ เราได้รับจดหมายวันที่ 11 สิงหานะคะ ก็ประมาณ 10 วัน 10 วันนะคะทุกคน 10 11 วันอย่างนี้น้องก็ถ่ายมาแบบส่งมาเฮ้ยแล้วก็แบบเราเห็นแบบแล้วเราแบบเฮ้ยทั้งดีใจแล้วก็ตกใจนะคะทุกคนแบบว่าเฮ้ยทำไมได้เร็วจังเลยอะไรแบบเนี้ย คือเรารอไม่น่าจะถึงเดือนค่ะทุกคน คือเขาก็ส่งมา สิ้นเดือนกรกฎาใช่ไหม ส่งมาแต่ว่า ระยะเวลาในการส่งอ่ะมันจะถึงเดือนก็เพราะว่าแบบ จดหมายไอ้นี่กับ บ้านเราใช่ไหมมันไกลไงมันก็เลยแบบ ล่าช้าติดกับช่วงโควิดด้วยการขนส่งก็เลยต้องล่าช้านะคะใช้เวลาขนส่งประมาณ10วันเลยทีเดียวแล้วก็แบบจากที่แบบเห็นแล้วก็ตกใจแล้วก็บอกว่า รีบโทรหายายนี่ยายเก็บไว้ให้ดีๆนะห้ามหายนะเก็บดีๆนะแบบย้ำเขาแบบ ห้ามหายนะมันสำคัญมากอะไรแบบเนี้ยแล้วพอแบบวันถัดมาแล้วก็เลยบอกให้แม่ แม่ เอาจดหมายเนี่ยไปเปิดให้หน่อยแล้วก็บอกว่า เนี่ยเอาไอ้เนี่ยที่น้องถ่ายรูปมาเปิดให้หน่อยยายบอกว่าจดหมายเก็บไว้ที่นู่นที่นี่ก็บอกแม่แล้วก็แม่ก็ เปิดตามรอยฉีกนะแม่เปิดดีๆนะอย่าให้มันขาด <laughs> อะไรแบบนี้แล้วก็แม่ก็เปิดแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะแล้วก็ถ่ายรูปรหัสที่มันอยู่ในเนี้ย ถ่ายมาให้ดู แล้ว เราก็เลยเข้าไปกรอกข้อมูลปุ๊บพอเรากรอกข้อมูลปุ๊บแล้วก็ไปกรอกภาษีด้วยนะคะทุกคนคือทุกคนคนที่ได้ พินอันนี้แล้วนะคะอย่าลืมไปกรอกภาษีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่ได้รายได้นะคะมันก็จะมีวิธีการกรอกภาษีอยู่นะคะจะมี YouTube หลายๆท่านนะคะที่สอนวิธีการกรอกภาษีลองเข้าไปดูนะคะทุกคน ก็ตอนแรกอะเรากรอกแล้วมันไม่ผ่านมันบอกว่าชื่อของคุณไม่ตรงกับชื่อบัญชีนั้นก็คือเฮ้ยชื่อบัญชีไหนวะตอนแรกเรางงมากทุกคนแบบแล้วเราก็ตกใจด้วยแบบเฮ้ยเราถ้าเรากรอกไม่เป็นอะเรากรอกไม่ถูกอะเราจะไปถามใครทีเนี้ยอะไรแบบเนี้ยก็แบบเฮ้ยนั่งงงมากตอนนั้นอะคือแบบ นั่งงงหลายชั่วโมงมากแล้วก็แบบเป็นช่วงที่จะไปอ่านหนังสือสอบด้วยแบบก็นั่งทำนานมาก ประมาณแบบ ถึงเที่ยงคืนได้มั้งเราทำช่วงประมาณ3 ทุ่มอะ นั่นแหละแล้วก็กรอกไปปุ๊บเสร็จ เฮ้ยมันไม่ตรงอะไรวะมันไม่ตรง เพราะว่ากรอกภาษีอ่ะมันจะให้เราอ่ะกรอกเป็นภาษาอังกฤษก็คือแบบชื่อที่อยู่อ่ะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เฮ้ย งั้นเราเข้าไปเช็คดูบัญชี Google AdSense อ๋อ ชื่อบัญชีอ่ะมันเป็นภาษาไทยอ่ะทุกคนแล้วก็งั้นกูเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยทุกอันนะคะทั้งแบบในบัญชีใน Gmail ใน Google AdSense เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วเราก็เลยมากรอกภาษีใหม่ปุ๊บปุ๊บกรอกปุ๊บผ่าน อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ ผ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็โอเคงั้นรอ ตอนแรกอ่ะคือจริงๆเงินอ่ะทุกคนมันเข้ามาตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่14กรกฎาคม13 14กรกฎาคมแล้วนะคะทุกคนมัน คือ ถามว่า อ้าว รู้ได้ไงว่าเงินเข้าอะไรแบบนี้นะคะ คือนี่เราเข้ามา เราโหลด แอป YouTube Studio มานะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีรายได้ให้เราดูตรงนี้ แล้วก็เข้าไปดูมันก็จะขึ้นรายได้ วันนี้ได้เท่าไหร่ นู่นนี่นั่น มันก็จะขึ้นแบบ ก็ทุกคนลองไปโหลดดูนะคะ คือใน YouTube อ่ะ มันขึ้นแล้วใช่ไหมว่าเราได้กี่เหรียญ กี่เหรียญเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยใน Google AdSense อ่ะ มันยังไม่ขึ้นเลย ไม่มีสักบาทเลยที่มันขึ้นมาอะไรแบบนี้ แล้วก็ เฮ้ย ทำไงวะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ หรือว่าเราไม่ได้ตังอะไรแบบนี้ คือตอนนี้เราก็ยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมมันไม่ขึ้น แล้วก็ช่างมันเถอะ งั้นทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็คงขึ้นเองละมั้ง หรือว่าแบบยอดตังมันยังไม่พอ มันยังไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ มันน่าจะขึ้นแบบ เป็นเดือนมั้งคะทุกคน เราคิดว่านะ เราก็เลยโอเค งั้นก็รอไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองเข้าไปเช็คดูอีกที มันก็ขึ้นมา แต่มันก็ยังไม่ตรงกับในแอป ของเรานะคะ ในแอป Studio ของเรานะคะ คือยอดเงินอ่ะมันไม่ตรงกัน แล้วก็ สงสัยมันจะแบบไอ้นั่นเป็นเดือนมั้ง แบบ ตัดยอดเป็นเดือนอะไรแบบเนี้ย โอเค แล้วก็เลย โอเค งั้นก็รอต่อไปนะคะ แล้วก็เช็คดูเรื่อยๆในแบบ YouTube Studio นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่ แล้วก็ หลังจากกรอกพินแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ คือรอกับทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ เมื่อ เงินมันครบ100 ดอลลาร์ เราก็จะสามารถ ได้เงินจาก YouTube ได้นะคะ ก็คือเขาก็จะส่งเงินมาให้เรา อย่าลืมนะคะทุกคนกรอก พินแล้วอย่าลืมกรอกเลขบัญชีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจดหมายไอ้นี่ ว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะคะ คือเราได้รับจดหมายมาปุ๊บ แล้วก็ตัดขอบตรงนี้ตามรอยปะของเขานะคะ ที่เขาทำไว้ ปุ๊บเสร็จปุ๊บ แล้วก็เปิดมา ข้างใน เราจะปิดตรงนี้ไว้นะคะทุกคน เปิดมาข้างในก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนบอกว่า เรากรอกพิน วิธีกรอกพินเนี่ยยังไง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ที่เราปิดไว้นะคะ ก็จะเป็นรหัสพินของเรานะคะ ซึ่งมันจะมีรหัสเดียวเท่านั้นที่เรากรอกไปนะคะ นี่แล้วก็ใช้พินตรงนี้ ใช้พินตรงนี้นะคะ กรอกลงไป ซึ่งอันนี้ก็จะไม่มีอะไร ส่วนข้างหลังก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเรา อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของ ที่เขาส่งมานะคะ ก็ไม่มีอะไร ก็ใน ในไอเนี้ยก็จะมีแค่นี้ ใน จดหมายเนี้ยก็จะมีแค่นี้นะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามช่องของเรานะคะ ช่วยคอมเมนต์แนะนำนู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องขอบคุณมากนะคะ แล้วเราก็จะพัฒนาช่องของเราให้มันดีที่สุดนะคะ ทุกคนจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้าอันไหนที่แบบผิดพลาดทุกคนก็คอมเมนต์ให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปอ่านนะคะทุกคน คืออันไหนที่มันผิดพลาดแล้วก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ แล้วก็ ทุกคนอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกนะคะ เราก็ จะทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เพราะว่ามาคุยนานเหลือเกินค่ะ ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับ จดหมายพิน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ